บ อันนี้อะไรอ่ะ <laughs> น่ารักชะ <laughs> อมอนเอ้ย น่าจะมีไลฟ์เกม Project T แล้วแน่เลย แม่งเอ้ย เดี๋ยวค่อยไปดูย้อนหลังก็ได้วะ Nurse อีกแล้ว ตัวเดิมแน่เลย Nurse ตัวเดิม ตัวเดิมแน่เลย Nurse ตัวเดิม Nurse ตัวเดิมแน่เลย โคตรกลัวเหลือง คืนนี้จะดู Project T Project T อัพ Project T Project T ด่านบึงแบ็ควอเตอร์ อ้าวล้มแล้ว <coughs> Nurse ตึงอีกแล้ว Nurse ตัวเดิมปะวะ ถ้าตัวเดิมแม่ง ไม่มีเสาขาวหรือไงวะ ไม่เห็นระเบิดเลย อ้าวเสือกเสือกล็อก เดี๋ยวโอ๊ยมันมาวะ แกมันไป มันเข้าบ้านใหญ่ แล้วเครื่องพี่ก็เสร็จไง เฮ้ย เชี่ยมันเห็นวะ แล้วเลวมันเห็นกูได้ไง โอ้ยเชี่ยเอ้ย แม่งเสือกเห็น ว่าหลบอยู่หลังต้นไม้แล้วนะ มันเห็นนะเพื่อน Beyond love, the boy standing on the money on <coughs> พวกผู้ชายก็เปย์เงินเพราะแค่ความรักอะไม่ใช่ The boy spending all the money on love, the boy spending all the money on on love ก็วะ และ ใน วันนี้ เฮ้ย ขาวขาว เพื่อนจะตายแล้ว มันเป็นบ้าเหรอครับ เนิร์ด แม่ง ยิงก็เห็น แม่ง ไอ้ยา คุณมันก็แค่เนิร์ดมือสมัครเล่นนะครับ Boyfriend boyfriend Good guy เขาปกป้องเพื่อนแบบเต็มพิกัด ไป กูมากูมากูมาแล้ว แล้วผมมาไง อีเนิร์ดแม่งกลับเหรอ มึงจะเอาให้เขาตายก่อนใช่ปะ โอ้โห มันเห็นออร่าวะมันเห็นได้ไงวะว่ามีคนอยู่ตรงนั้นวะ ขนาดติดสปินนะมันยังตามทันเลยเชื่อ มันก็มาดิ แน่จริงมึงยกดิแน่จริงมึงหิ้วดิ โอ้ตายแน่เลยเนิร์ด โอ้ย มันรู้ว่าว่าจะวิ่งเข้าหัวนี้ หาย ลูกนี้วิ่งเข้ามาแล้วก็วิ่งกลับดีกว่า เครื่องจะเสร็จแล้วเครื่องจะเสร็จแล้วเตรียมเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู ตอนนี้มันเจอแคสเตอร์เอ้ยซารีน่าเหมือนไปที่ประตูใครวะ เหมือนจะตามเซรีน่าป่ะวะ ตามเซรีน่า เซรีน่าตรงนั่งสารโดนแน่เลยเข้ามุมตรงนี้ หนีไม่รอด ตรงนี้น่าจะโดนนะ เดินต่อไป โดนแล้วอ่ะ อุ้ยไม่โดน โดนผมเพียว โอ้ my god เฮ้ยตันได้ด้วย what the fuck <laughs> น่าจะล้มเหรอ ตายแล้ว ตาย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  ไม่ได้นะต้องออกนะ ไม่ได้นะ เฮ้ยมันเอาแล้วมันเปลี่ยนเป้าหมาย เข้ากลางบ้านแล้วเฮ้ย มีคนไปชุบ แม่งเพื่อนคมไม่ได้ ขึ้นบนครับ Oh my god อยากเล่นเกมอะไรครับ <coughs> มีคนอยากเล่นเกมอะไร เบื่ออะไรครับ เล่นแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ชิบหายหมด ต้องออกแล้วอ่ะ ไม่เห็นปะวะ เห็นปะ เอาโดนเลย <laughs> ดูดิคานออกเลย อ๋อ เขามีตันวะ เฮ้ย เพื่อนมีสิทธิ์ เฮ้ย โอ้ ยา ได้ยา แล้วเดี๋ยวมันก็วางไง แล้วเดี๋ยวมันก็วางไง แล้วเวลาจะหมดแล้วไง เพื่อนคานออก เพื่อนได้ออกแน่ ไปยกเพื่อนดิมึงอ่ะ <laughs> โอ้กำซะขนาดนี้น่าจะหลุด ออกเร็ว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  ออกเร็วเร็ว ออก เร็ว <laughs> เก่งวะ เฮ้ย แปดวิโคตรดี <laughs> ว้าว โคตรจีจีเลยอะซุปเปอร์จีจี <laughs>